มี reply story บางคนนะคะใช่ว่าแบบหัวใจไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็น wording ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นหัวใจ สู้ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆ เราก็อยู่ใน gen พี่ๆเขาหมายถึงว่าเราเป็นน้องแล้วเราก็เคยเจอทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบพี่เจนพี่นาพี่วุ้นคือเราก็รู้จักกันหมดอะไรเงี้ยก็ในฐานะที่เป็นน้องเราก็แค่ support ในเรื่องของความรู้สึกละกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้โทร
ไม่ได้โทร
ไม่ เช็คเฉย
แล้วหนูว่าอยากรู้กว่าใครเลยค่ะ หนูอ่ะ
เอาเป็นว่า
ค่ะ
ต้องให้กำลังใจ
ให้กำลังใจทุกคนละกันตัวหญิงเองหญิงก็ ในชีวิตช่วงหนึ่งก็เคยที่ต้องเจอมรสุมชีวิตเนาะแต่หญิงจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอเลยว่าแบบ มันโชคดีนะที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะอย่างน้อยมันเป็นเหมือนบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เราได้มีสติแล้วก็เตือนตัวเองแล้วก็แก้ไขมันถ้าวันนี้เรา60แล้วเราล้มตอน60มันน่ากลัวกว่า อย่างน้อยอย่างณวันนี้เรายังมีแรงที่จะมีกำลังที่จะทำงานต่อไปได้หญิงพูดเสมอว่าหลายๆคนที่ต้องเจอมรสุมชีวิตในวัยเด็กหรือว่าในวัยที่เรายังพอมีแรงที่มันจะสู้กับมันได้สู้มันเถอะแล้วสิ่งนี้จะสอนให้เรารู้ว่าในอนาคตเราจะใช้ชีวิตอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอย่างมีสติมากขึ้น ป้องกันตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หญิงก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะหญิงแค่รู้สึกว่า luxury สำหรับหญิงอ่ะหญิงมองว่าหญิงตื่นมาตอนเช้าหญิงได้ออกกำลังกายหญิงได้แบบ อย่างน้อยได้เลือกอาหารกินได้กินไข่ต้มตอนเช้า2ฟองก็ว่า luxury แล้วนะได้โปรตีนคือมันอยู่ที่ว่า luxury ของแต่ละคนเป็นยังไงและเขามองว่าธุรกิจเขาเหมาะสมกับอะไรมากกว่าค่ะสำหรับหญิงอ่ะหญิงมองว่าธุรกิจของหญิงคือการอยู่บนสุขภาพที่ดีคำว่าสุขภาพที่ดีของหญิงมันไม่จำเป็นต้อง luxury แบบใดแต่บางคนถ้าเขาทำธุรกิจที่ขายของ luxury ทำธุรกิจที่ไปทางแฟชั่นอันนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องทำหรือว่าเป็นสิ่งที่เขา believe ในสิ่งนั้นไงมันธุรกิจแต่ละแบบมันไม่สามารถที่จะต้องบอกว่าเธอต้องทำเหมือนกันทั้งหมดถูกไหมมันแค่เข้าใจว่าธุรกิจเราคืออะไรของหญิงหญิงทำอาหารเสริมหญิงทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพหญิงก็แค่ present แล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าสุขภาพที่ดีมันเกิดจากอะไรมันก็แค่นั้นเองก็หญิงไม่ได้อยู่ข้างใครเลยไงก็หญิงรู้สึกว่าที่สุดแล้วหญิงขอเป็นคนที่มองเข้าไปมากกว่าค่ะแล้วก็ เราเคยอยู่ในจุดหนึ่งที่เราเคยผ่านช่วงชีวิตหนึ่งที่เจอมรสุมมาเราก็เป็นคนที่ต้องการกำลังใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าอยากให้เขา ผ่านสิ่งนี้ไปเรายิ่งต้องเหมือนกับ ให้เขามีกำลังใจขึ้นมา เพื่อมันจะไปต่อสำหรับหญิงอ่ะมันเป็นแค่คำพูดเดียวเองนะมันเป็นแค่คำพูดตอนที่หญิงอยู่ปี3แล้วอาจารย์คนนึงพูดว่า ถ้าวันนี้คือหญิงอ่ะตอนที่มีปัญหาหญิงไม่ไปเรียนแล้วก็เกือบจะ drop ตอนเรียนมหาลัยปี3อาจารย์โทรมาแล้วพูดคำเดียวว่าถ้าวันนี้เธอหนีอ่ะพรุ่งนี้เธอก็ต้องหนีอีกแล้วเธอจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่หญิงรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเราต้องหนีไปถึงเมื่อไหร่วะ เรา30เรายังต้องหนีสิ่งนี้เหรอแค่แบบ ออกมายอมรับความจริงเจอมันพิสูจน์มันสู้กับมันไปต่อกับมันให้ได้หญิงว่าแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไป ค่ะขอบคุณค่ะ